หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน สี่ สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลยไหมคะ
ผมหยุดเห็นผงแซบไม่ได้อะ
ใครก็หยุดแซบไม่ได้ เค เอฟ ซี แซบ Festival เริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
เป็นครั้งแรกที่ผมได้รับหลายบทบาทในหนังเรื่องเดียวนะครับ
พื้นฐานนายเป็นคนสุขุมเรียบร้อย แต่จริงๆมันเป็นเด็กแสบ
ไม่รู้ไอ้อันไหนจริงไหน
เราไม่ค่อยได้รับเล่นหนัง ผู้บริหารเขาหลอกมาค่ะว่าจะมีจูบกับน้องนาย
มาทำความรู้จักนายมานะในวันที่ เก้า สิงหาคมเวลา หกโมงเย็น
ผมอยากจะรู้เหมือนกันครับว่ามันจะแน่สักแค่ไหน เพราะว่าผมรอเจอมันอยู่ครับ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
เรื่องอาการปวดวางใจไทลีนอลปวดหัว มีไข้ ปวดหลัง ปวดประจำเดือน
ช่วยได้เหรอ
ไทลีนอลห้าร้อยสำหรับผู้ใหญ่ บรรเทาอาการปวดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอล เรื่องอาการปวดวางใจไทลีนอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โฟกัสความสุขดีๆ ให้แม่ที่เรารัก มอบสกอตซุปไก่พิเศษลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
ครับเนี้ยมีโมเมนต์อุ่นๆรออยู่ มีไออุ่นๆ เหมือนมังกรน้อยพ่นควัน มีแก้มป่องๆ เป่าน่ารักแบบปลาปากกระเป้า และมีคำอุ่นๆ ที่อร่อยเต็มครับ คนอร์โจ๊กโมเมนต์อุ่นๆ ที่เจอได้ทุกวัน
ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร รางวัลเหรียญทองระดับโลก โตโยต้า Start Your Impossible วันแม่บอกรักแม่ด้วยดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
อันนี้อะไรเหรอจ๊ะ?